ขนาดแม่ตัวเอง
จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงานน้องเปิ้ลนะคะ
ค่ะ
สวยงามมากเลยเจ้าสาวกับคุณแม่ปลื้ม <laughs> จัดพิเศษให้เลยนะคะ จัดพิเศษสวยๆให้เลย ตรีมสีแดงชมพูนะคะ สวยงามมาก สวยงามมากเลยนะคะ อันนี้เป็นจัดสไตล์วินเทจนะคะ สวยงามหรูหราอลังการ อันนี้นะคะ ด้านในนะคะ ด้านใน แสงในกล้องมันแจ้งหรือเปล่า สวยงามมากเลยนะคะ ลูกค้าอยากได้สีไหนสั่งได้หมดเลยนะคะ จัดไม่แพงนะคะ ซุ้ม งานแต่งนะคะ สอบถามราคาได้เลยนะคะ เริ่มที่ 2,500 3,500 บาทนะคะ จัดไม่แพงนะคะ อยากได้ซุ้มแบบไหนราคาไหน สั่งได้หมดเลยนะคะ มีหลายราคานะคะ นี่สวยงามมากเลยนะคะ ทักสอบถามราคาได้เลยนะคะ อยากจัดแบบไหนสั่งได้หมดเลยนะคะ สั่งได้ทุกโทนสีนะคะ โอเค เดี๋ยวติดตามผลงาน ต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า แจ้งไหมเอ่ย